กว่า Gen Y Gen Z จะเลือกบ้านหลังแรกได้โคตรจะ
บอกเลยว่า
crazy perfect ทั้งทำเลไซน์ที่เลิศและโปรโมชั่นสุดจึ้งและที่ขาดไม่ได้เลยคือสิ่งอำนวยความสะดวกต้องโครงการที่ตอบโจทย์ขนาดนี้จะเป็นที่ไหนไปนอกจากรุ่งนิรันดร์ด่านเกวียนเท่านั้น
ต้อง ดีเล สิ่งแวดล้อม ครบ ได้ จัดโปรให้เลยช่ำๆ
อยู่ฟรีไปเลย 1 ปีเต็มของแถมมูลค่าเกือบครึ่งล้านบาทอีกมากมายบ้านหลังนี้ไม่ได้สวยแค่ภายนอกภายในคือคิดมาให้แล้วเพื่อการใช้ชีวิตจริงๆแต่ห้องนั่งเล่นที่ออกแบบมาให้เปิดกว้าง
พร้อมเปย์ มาย แต่ภาพ เริ่มตั้งแต่ เพดานสูงโปร่งโล่ง
หน้าต่างรอบด้านเพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติเล่นชิลๆหรือจะจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็ไม่อึดอัดเลยห้องครัวเราออกแบบและ
นั่ง โซนห้องครัว
renovate ให้คุณรังสรรค์อาหารสุดพิเศษได้อย่างเต็มพร้อมเชื่อมต่อกับโซนซักล้างความสะดวกสบายสุดๆของห้องนอนมีพื้นที่กว้างขวางและโปร่งโล่งรองรับทุกการต่อเติม renovate ได้ตามไลฟ์สไตล์เลยไฮไลท์คือ master bedroom ที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวและระเบียงส่วนเช้าๆออกไปจิบกาแฟลมรับแสงธรรมชาติแค่คิดก็ฟินแล้วค่ะที่สำคัญที่นี่เขาเลือกใช้วัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียมตีด้วยประสบการณ์มากกว่า
เพื่อให้ ที่ เพิ่ม ในส่วน แต่ละห้อง รอง พร้อม ไฮไลท์ ที่ ตัว รับ โอ้ โห ที่ การัน
30 ปีและตอบโจทย์ทุก generation มือไม่ได้แล้ว 0991944222
เพอร์เฟก ปล่อยให้หลุด จองด่วน